เอาของมาแล้ว
พอพอ
ยังกี่ดิ
เอาลงมา
ไปเดี๋ยวของเพิ่นเขาบอกไว้เพิ่นล่ะไปกันไปกัน
เสียบเข้านาเข้านาหัวเลยเสียบเข้าหัวเลย ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับตัวนี้นะครับ ก่อนติดตั้งนะครับเด้อพี่น้องมาหอดแต่เช้าฝนตกพร้อมนะครับตอนนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ มันนี้มาสองคันนะครับมานะครับ โพชัยกับยางตลาดนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดทั้งสองคันเลยครับตอนนี้นะครับ ฝนตกพร้อมนะครับตัวนี้ เครื่องมือเพียบนะครับ จากติดตั้งมานะครับ ประมาณ พอถึงสองชั่วโมงเราพี่น้องเขาติดลองระบบเบิ้งนะพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ นี่นะครับลองระบบนะครับ สวยงามนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับ อย่ายกข้างหลังเด้ออย่ายกข้างหลังเด้อ นะครับ นี่ครับสวยงามนะครับรุ่นใหม่นะครับ ล่าสุดของเรานะครับ เหล็กล้างน้ำทั้งคันนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ สวยงามอีหลีนะครับ เดี๋ยวลองระบบน้ำมันอยู่ครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ติดอยู่ร้อยเอ็ดนะพี่น้องเราก็ติไปนะครับ ยางตลาดต่อเลยครับ ตอนนี้อยู่โพชัยนะครับและตอนนี้นะครับอำเภอโพชัยนะครับ แล้วก็ติไปยางตลาดต่อกันเลยนะครับ เอามาหาติดแดงสองคันนะครับวันนี้คอนโทรลไม้กับบอกไม้เบิดนะครับ ตัวนี้ ครับสุดยอดนะครับสวยงามโอเคป่ะ ผ่านบ่ ขานขานเพิ่มไป เออเอา ผ่านใบดันก็ยังใช้ได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ใบดันเลยร้องไปว่ามันแข็งมันหยังบ่ นี่ครับกระจกสวยงามนะครับสติ๊กเกอร์ เพ้นลายให้นะครับแบบสวยๆไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ YouTube เขาก็มีนะครับช่องลูกแนวบ้านนานะครับ โอเค บ่ได้เชื่อมตัวรถจักจุดนะครับด้วยตัวนี้นะครับ นี่ครับคันหนึ่งเขาก็จะไปย่างตลาดกันต่อเลยนะครับ นะครับตัวนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับเฮ็ดเป็นเพจยึดเอานะครับ โครงสร้างสวยงามนะครับ เพิ่มลายขึ้นมาให้นะครับเด้อ สีสันสดใสนะครับบ่ต้องห่วงว่าสิขี้ลาย นะครับพวกเฮาเฮ็ดพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผู้ใดได้นำเฮาไปบ่ต้องบ่มีผิดหวังครับตัวนี้ คือเฮาเพิ่ม option มาให้แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้พี่น้องเฮานะครับได้ถูกอกถูกใจนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเฮาสิบ่นะครับ บ่สิบ่บ่บ่หวงวัตถุดิบนะครับในการผลิตเฮานะครับเฮาได้เติมให้พี่น้องเฮาเรื่อยๆนะครับนี่ครับอย่างเช่นนะครับปกตินะครับเฮาบ่ใส่ก็ได้แต่ว่าเฮาเพิ่ม option ให้นะครับเด้อ ใส่แก้วน้ำจับหูจับเพิ่มลวดลายขึ้นมาให้พี่น้องนะครับเด้อนะครับโปรดติดตาม ไปเรื่อยๆนะครับเฮาเพิ่ม option จังสะท้อนแสงอย่างที่นะครับสติ๊กกอกสติ๊กเกอร์เฮาเพิ่ม option ให้พี่น้องเฮาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อความสวยงามหูก็เป็นหูหกหูครับเป็นหุ่นรุ่นใหม่เรื่อยๆนะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับความสวยงามนะครับ มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เถอะครับ ถูกอกถูกใจแท้ๆนะครับ นี่พี่น้อง เบอร์โทรก็มีนะครับเด้อตัวนี้ นะครับเป็นเหล็กรางน้ำนะครับ แล้วก็หัวอัดจระบีมีอยู่แปดหัวนะครับเด้อ นี่ครับเขาแต่งให้ไม้เบิดนะครับพี่น้องบ่ต้องว่าเขาสิบ่เฮ็ดให้นะครับนี่ แล้วก็นั่นก็ฝังบูทให้ไม้อีกนะครับใส่หัวอัดจระบีอีกนะครับ บูทข้างในเนี่ยเป็นบูทสี่หุ่นนะครับเด้อตัวที่เขาอัดให้ไม้นะครับแล้วก็หัวอัดจระบีอีกแล้วก็ข้างหน้าตัวปล่อยอีกแล้วพี่น้องเด้อ นั่นแหละเดี๋ยวเขาจะไป เบิ่งนะครับอยู่ที่ย่างตลาดกันต่อนะครับเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดต่อเลยนะครับ คันที่สองของมื้อนี้นะครับเพราะว่ามื้อนี้เขากับยุโพใช้นะครับเด้อสวยงามครับรุ่นนี้ ทุกทุกจุดบ่ได้เชื่อมตัวรถแล้วก็บ่มีบางตานะครับเป็นรุ่นกระบอกเดียวนะครับตัวนี้ นะครับสร้างน้ำมันไปกำลังนะครับขันน้ำมันอยู่ ใส่ขวดน้ำขวดหยังได้เบิดนะครับบ่ต้องผิดหวัง หัวเสาเฮา หัวเสาเฮาก็ลบ มุมให้พร้อมนะครับเพื่อความสวยงามพร้อมนะครับเห็นบ่ครับหัวเสา ปกติบ่บ่จำเป็นต้องลบก็ได้แต่ว่าเฮาลบมุมให้เพื่อความสวยงามนะครับตัวนี้ หัวเสานะครับ สวยงามนะครับสวยงาม ใบดันก็ยังคงที่นะครับทุกอย่างคงที่เบิดนะครับ รุ่นใหม่ๆมานี่ครับสวยงาม กันทั้งนั้นนะครับตัวล็อกสายดึงดำเขาก็ยังคงที่นะครับเด้อเดี๋ยวแต่เบิ้งนะครับเด้อ นี่ครับ เขาเฮ็ดตัวล็อกสายนะครับสองตัวแล้วก็มีหูนะครับ มีหูเวลาพี่น้องอยากอยากถอดออกนะครับนี่เขาก็มีตัวกอลอกนะครับถ้าผู้ใดไม่ลอกเขาก็กอลอก ในกรณีที่ว่าพี่น้องเขาอยากอยากถอดออกถ้าบ่ถอดก็บ่เป็นหยังเพราะเขาเฮ็ดมาไว้ให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับนี่ตัวกอลอกนะครับ ตัวนี้เขาลบเหลี่ยมให้พร้อมนะครับเด้อลบเหลี่ยมเพื่อว่าสรุป นะครับเพื่อความสวยงามพร้อมนะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดให้ใช้งานซื่อๆนะครับเขาเฮ็ดให้มันงามไปพร้อมนะครับใช้งานดีแข็งแรงแล้วก็ความงามก็ต้องมาคือกันนะครับ นี่ครับความงามเขาก็ต้องได้นะครับเด้อส่วนพวกนี้เขาก็เหล็ก เหล็กนะครับหนานะครับสี่หุ่นนะครับเด้อนี่หนาเลยนะครับ ตัวนี้หนาสี่หุ่นนะครับกระบอกใหญ่นะครับ ยกบ่ต่ำกว่าห้าเมตรก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คงคงคงไว้คือเก่านะครับ ตัวนี้เขาก็เฮ็ดลวดลายขึ้นมาใหม่อีกนะครับเด้อ เนี่ยสวยงามนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างนะครับ เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามกันอยู่ที่ยางตลาดกันต่อเลยนะครับ ผมไปกันนะครับมาหอดนะครับ ช่วงเที่ยงๆนะพี่น้องเด้อตอนนี้เขาก็อยู่นะครับ แถวๆยางตลาดเด้อพี่น้อง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับเด้อตัวนี้ นะครับเป็นคันที่สองของมื้อนี้นะครับหลังจากเขาติดจากอำเภอโพชัยนะครับ จังหวัดนะครับร้อยเอ็ดมานะครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะพี่น้องเด้อแต่งเสริมหล่อให้เรื่อยๆนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ control ต่อโอเคไป มิดบ่ ประกบเบิดเยอะนะ โอเคนะครับ control ไม้นะครับ ตัวดึง นะครับแยกระบบแยก control ไม้เบิดนะครับ ตัวนี้เดินสายเรียบร้อยนะครับที่สะท้อนแสงให้เบิดนะครับเสริมความรอให้อีกนะครับเด้อเป็นสะท้อน นะครับนี่ สวยงามขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้เป็นสายดึงดำนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ นี่กระบอกฟอร์ดไม้เบิดนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำประกบเบิดนะครับ ยึดนะครับ สามน็อตไอ้สามตัวนะครับหกหุน นี่ครับ ตัวนี้ก็ บนล่างนะครับเด้อ นะครับสวยงามนะครับ ทุกจุดดำให้เบิดนะครับ สติกเกอร์ก็ติดให้ นี่ครับ กำลังที่เก็บงานนะพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเก่าพี่น้องคือคันมือเสานะครับรุ่นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็สิไปศรีสะเกษต่อเด้อเด้อมืออื่นสองคันนะครับ เป็น L สี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับแยกระบบแยก control ใหม่นะครับเด้อหูจับตัวนี้ เดี๋ยวใส่ โอเซไหมลุงชิน โอ้งามหลายงามหลาย ท่อดิท่อบิดไปได้จักหน่อยปะ หน่อยหนึ่งโอเคนะครับ ได้หลายเติบอยู่ดอกโอเคโอเคเอาตั้งแต่ละ พอดีตรงตั้งฉาก นะครับ ที่เขาก็ใส่แบตได้ครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับสีสันนะครับ สวยงามนะครับ ตามรถ นี่เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ติดตั้ง นอกสถานที่ให้นะครับ ผมสองคันเลยนะครับแล้วก็จะไปศรีสะเกษต่อนะครับ L เป็น L ไอ้ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับแยกระบบนะครับเด้อสองคันรวดเลยกันนะครับอำเภอติดติดกันเลยนะครับศรีสะเกษ นะครับวันนี้ก็มาสองจังหวัดนะครับใกล้ใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องเด้อ นั่นแหละเดี๋ยว เบิ้งนะครับ การทำงานนะครับของมันนะครับ เราจะไปยกทำท่าให้เบิ้งนะครับ ทำท่ายกลองเบิ้งรถหกล้อมันจะขึ้นถึงรถหกล้อบ่นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวให้เขาใส่แบตก่อนนะครับ หูกระจกไม่มีหรอครับ ลืมใส่หูกระจกจอน คนหนึ่งรับหน้าที่ใส่กระจกหน่อย บอกกันนั้นเอาไปละต่อ
บอกสิขันนี่อยู่
บอกอันบอก
เอาแล้วสิบห้าชุด
บอกสิบสิบสิบห้ากับสิบสี่นะอยู่ใส่ บอกไว้ถ้าขันแต่อีกเด้อ
อันอันนี้มันเบอร์สิบสี่ด้วยเดี๋ยวเอาที่นี่ขัน
เวล เออถ้ามันขันได้ก็เอาตัวนั้น เวลาเขาสตาร์ทเครื่อง โอเค ใส่หูกระจกนำ นั่นละสตาร์ทมือน้ำมัน ค่อยๆ ยกข้างไว้ยกข้างไว้โอเคปล่อยให้มันฮ้อน ดูเช็คน้ำมันก่อนตัวนี้นะครับ คือ เช็คน้ำมันก่อนนะพี่น้องนะครับก่อนเขาตีปิดงานนะครับ ใส่หูกระจกให้มันเรียบร้อยใบดันนะครับก็ยังใช้ได้นะครับเรื่องตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับทรงสวยพยายามเพียรแข็งแรงแล้วก็สวยนะครับความสวยนี่ที่บ่หยุดอยู่คงที่นะครับเพราะว่ามันได้สวยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ของเขานะครับ กระบอกใหญ่ๆนะครับ มีหัวอัจจระบีนะครับใต้กระบอกสองอันเลยนะครับ แล้วก็มีอยู่แปดจุดนะครับตัวนี้ แล้วก็บ่มีบังตานะครับเพราะว่าเขาประมาณคืบนึงนะครับตัวนี้นะครับมาหาตัวนี้เพราะว่าเวลาเขาเปิดกระโปรงหรือเติมน้ำมันนะครับมันที่ได้พอดีนะครับเด้อนี่คืบหนึ่งนะครับถ้าตามไหลกับพอดีนะครับเวลาเขาเติมน้ำมันหรือว่าเขาอยากเปิดกระโปรงเดี๋ยวอย่างมันติดติดนั่นติดนี่นะครับผม นี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวเขาเขาไปร้องให้เบิ้งนะครับอยู่รถหกล้อคันนั้นนะครับสูงเติบนะครับพี่น้องเด้อ นะครับมันเสียห่างหลังคาหน่อยหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ ยกสบายสบายเลยนะครับ ตัวนี้เขาก็เสริมมาให้นะครับไม่เป็นบางรุ่นนะครับตัวนี้นะครับ แถบแถบแถบประดับความสวยนะครับ แถบสวยนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับเอาแบบงามๆไปเลยนะครับ คือทุกอย่างของตัวรถเขาติ ไม่ได้ถอดออกนะครับเขาติเสริมมาให้เบิดเลยนะครับ แล้วก็ประดับประดานะครับเสริมความรอให้ครับโครงสร้างของเขานะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเด้อใบดันก็ยังใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ พี่น้อง นี่แหละเรากำลังประกอบเบาะเดี๋ยวเขาจะได้ไปลองกันนะครับ เอาไปลองลูกหกล้อเลยไป ล้อไปจอน เอามาลองลูกหกล้อเพิ่นนะครับลูกหกล้อสูงคักนะครับรถคันนี้ เอาไม่เอกเสียบขึ้นไปเลย อีกอีก นะครับสูงกว่ารถหกล้อเป็นเมตรนะครับเมตรหรือเมตรกว่าหรือสองเมตรนะครับนี่สูงกว่ารถหกล้อประมาณสองเมตรกว่าพุ่นนะครับพี่น้องเด้อซึ่งรถหกล้อคันนี้สูงมากนะครับตัวนี้สูงมากนะครับมันก็ยังยกเหลือๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดอยากยกมันนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามนะครับเด้อ สีสันนะครับสวยงามนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับบ่เคยไปลองสองไผอยู่แล้วนะครับความสวยงามนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ความแข็งแรงนะครับเป็นเหล็กรางน้ำนะครับรับรองแข็งแรงอยู่แล้วนะครับพี่น้องเด้อนอกจากพี่น้องที่นะครับใส่งานบ่เป็นนะครับยืดออกไปจนว่ามันเหลือ น้อยเดียวนะครับพี่น้องอย่าอย่าไปเฮ็ดได้ครับเด้อแบบนั้นคือเขาเสียบคืนมาอีกก็ได้นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถหนีผักเขียวได้สบายเวลารถเต็มนะครับตัวนี้ เนี่ยครับคือเขาหนีผักเขียวได้สบายอยู่แล้วเวลารถเต็มนะครับ นี่คือเขาตั้งกระบอกไว้ให้มันหนีผักเขียวได้เวลาเวลารถมันเป็นหลังเตานะครับพี่น้องเด้อเสร็จแล้วเขา เขาทิ้งลงนะครับแล้วผักเขียวมันที่ค้างอยู่บ่องมันเต็มรถแล้วตัวนี้มันสามารถหนีผักเขียวได้นะครับคอสามารถยืดออกไปได้อีกได้ครับเด้อตัวนี้เพราะว่าเขาเขาซุบเข้ามาหลายเติบอยู่นะครับตัวนี้นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวสิได้เดินทางกลับโคราชนะครับเดี๋ยวสิได้เตรียมขึ้นของไป อีกนะครับจังหวัดศรีสะเกษต่อเลยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปเจอกันอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับปัจจุบันนี้